ภรรยายังคงเป็นพยาบาลค่ะใช้ชีวิตแบบติดตินสำหรับครูสลากว่าเขาจะสำเร็จและมีชื่อเสียงไม่ง่ายกันเลยทีเดียวค่ะด้วยความที่รักในการเขียนเพลงสุดๆเมื่อย,ย้อนกลับไปสิปีกว่าพยายามแต่งเพลงมากมายส่งไปม,มอมให้ใขรต่างๆแต่ก็ถูกปฏิเสธค่ะจนในที่สุดก็มามีชื่อเสียงได้วันนี้เนี่ยจะพาทุกท่านนะคะไปชมชมน้าภรรยาของครูสลากันค่ะเขาคนนี้ชื่อว่าคุณตุ่มแัะดาวันความสัมพันธ์ในครั้งนี้เรียกได้ว่าราบรื่นดีค่ะแม้ ว่าฝ่ายชายมีทุนมากแค่ไหนแต่ภรรยาเลือกจะเอาแบบอยู่แบบคนธรรมดาและสำคัญคือเธอคนนี้เนี่ยเป็นถึงนางพยาบาลในจังหวัดอุบลราชธานีด้วยบอกเลยว่าดีกรีไม่ธรรมดานะคะนอกจากนี้หากใครตามในโซเชียลเจนได้ว่าพวกเขายิงคงสวีทกันสุดๆคะ่ะแม้ครูนสลายเองเนี่ยจะไม่ค่อยมีเวลาให้แต่ยังเลือกอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆไม่เคยคิดจะเปลี่ยนหรือทำให้มันดู อูฟูหรูหร่าแต่อย่างใดและเป็นที่แน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านของครูสลาและภรรยามีบุตรกันแล้วแหละค่ะสไตล์การเลี้ยง,น,ง,น,งน้องก็จะเน้นให้พวกเขาคิดเองมากกว่าแต่จะคอยประคองรับฟังเป็นหลักก่อนหน้าน้องๆจะแต่งแต่คุณพ่อเนี่ยไม่เอาสินสอดเลยส่วนตัวไม่คิดอะไรเนื่องจากผู้ใหญ่มีการคุยกันก่อนหนะ้าเรามองว่าเป็นของนอกกายถ้าจะมีผู้ชายสักคนดูแลบุิดเราได้อยากให้มีความรับผิดชอบเป็นอีกคนที่ถึงจะเพียบพร้อมแต่ก็ยัง ทำทุกอย่างแบบสมถะจริงๆนะคะ